นี่ครับ เฮ็ดให้เห็น ง่าย โอเคเลยบ่ ถือว่า แผลออกมาเห็นบ่แผลออกมาสวย ได้มาแล้วครับพี่น้อง นี่ กรรไกรแต่งกิ่งขนาดใหญ่ นะครับ ยืดหดได้ ประมาณ เกือบหนึ่งเมตร เอามาหยัง เป็นหยังต้องใส่กรรไกรตัวนี้ <laughs> เพราะว่า <laughs> เวลาบาวุธแต่งกิ่งแต่งหยังอะแกงกิ่งบักม่วงแต่งกิ่งต้นไม้ต้นไหลอยู่น้ำอ่า ในสวนบาวุธนี่ มันจำเป็นต้องได้ใส่กรรไกรแต่งกิ่งขนาดใหญ่ ประสิทธิภาพมันสิเป็นจังไดเดี๋ยวบาวุธสิพาไปเบิ่ง ทดสอบ ทดสอบตัวแรก กับเงาไผ่บงหวานนี่ครับกิ่ง ไผ่บงหวานกับประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางสิบกว่าเส้น สิตัดได้บ่มาลองเบิ่งครับ มันก็ดีกว่าเอามีดตัดเนาะเราแพ้มันก็สิบ่ได้นั่นลองเบิ่งครับ ปัดเดียว เนี่ยขาดเลยแผลสวยครับ เนี่ย ปัดเดียวขาด แง่เข้าไปตัดขาด เนี่ยเนาะ โอเคเลยครับมาลองกิ่งบักม่วง กิ่งใหญ่ๆเลยนี่ เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสิบห้าเซน มายี่สิบเซน <laughs> สีได้บ่มาลองเบิ่ง นะ กิ่งบักม่วงเป็นกิ่งที่บ่ค่อยแข็งปานใดครับเราสามารถที่ตัดได้แต่ว่าก็สิลองเบิ่งมา นี่ครับ เฮ็ดให้เห็น ง่าย โอเคเลยบ่ ถือว่า แผลออกมาเห็นบ่แผลออกมาสวย เราสามารถแต่งได้ครับกิ่งมะม่วงกิ่งง่ายๆจังซี่เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณโอ้ยี่สิบเส้นผู้ได้เนี่ย สามารถตัดได้ครับ แล้วถ้าเป็นกิ่งสูงๆล่ะ กิ่งสูงๆก็ยืดครับกระสูงประมาณท่วมหัวเฮาประมาณสองเมตรกว่ายืดได้ครับ ยืดสุด ยืดลงไป เนี่ยเห็นปะ มันสิได้ความสูง กิ่งสูงท่วมหัวเฮาเฮาก็ตัดได้ครับ แง่เข้าไปตัดปัดลงมา แง่เข้าไป ตัดปัดเห็นปะ ได้กันเห็นปะ นี่มีประโยชน์พี่น้อง ตัดปัด ดึงลงมาตัดปัด ดึงลงมา ตัดปัด ถือว่า อเนกประสงค์ ใส่งานได้หลากหลาย แต่ว่า พยายามอย่าเอาไปใส่กับกิ่งใหญ่ๆพวกกิ่งใหญ่ๆแบบประมาณจากเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสามสิบสี่สิบเซนจะไปตัดเด้ กรรไกรจะมุนเด้แต่ว่าโอเคครับ ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบเซนแล้วก็เป็นไม้บ่แข็งสามารถตัดได้ครับ ไม้แข็งๆยังก่อไผ่ผมก็ตัดมาให้พี่น้องเบิ่งแล้ว ถือว่าผ่านครับ พี่น้องท่านใดสนใจ เข้าไปเบิ่ง แล้วก็เข้าไปเลือกหาเลือกซื้อมา ลองใส่เบิ่งครับ เดี๋ยวสิว่าบาวุธตัว <laughs> ไปละ บ๊ายบาย